ขอกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ห้าคำอธิษฐานต้องห้าม คิดให้ดี ท่านว่าก็มีข้อต้องห้าม อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการไหว้พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่ออธิษฐานขอพรให้สมปรารถนาในเรื่องต่างๆ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยหลายๆคน และยังเป็นความเชื่อที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเชื่อมั่น เวลาที่ต้องการความมั่นใจในเรื่องอะไรก็ตาม ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า การทำบุญทุกครั้ง เชื่อว่าแทบไม่มีใครไม่อธิษฐานจิตหลังจากทำบุญเสร็จ การอธิษฐานไม่ใช่เรื่องผิดบาปหรือขัดกับหลักศาสนาแต่อย่างใด ตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านก็ทำบุญแล้วก็อธิษฐานทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม คำอธิษฐานบางอย่าง เป็นคำอธิษฐานต้องห้ามที่ไม่ควรเอ่ยออกมา เพราะอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตของคุณได้อย่างคาดไม่ถึง โดยคำอธิษฐานที่กล่าวมานั้นจะมีอยู่ห้าคำอธิษฐานดังนี้ ลองตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยอธิษฐานไปแล้วก็ได้ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้น ก่อนที่เราจะปักใจเชื่อในสิ่งใด ควรยึดหลักกาลามสูตรของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง ที่อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องใด ขอให้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง หรือไม่ก็ฟังเพื่อเพิ่มเติมความรู้ และลองสังเกตดู บางครั้งอาจจะใกล้เคียงกับความเชื่อของคนโบราณว่าไว้ก็ได้นะครับ คำอธิษฐานต้องห้ามข้อแรกคืออธิษฐานว่า ขออย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักจะอธิษฐานแบบนี้ ซึ่งเป็นการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดว่าเป็นจิตที่ผูกความโกรธเอาไว้ ซึ่งจะไม่ได้ทำให้เราห่างไกลจากคนคนนั้น ตรงกันข้าม จิตแบบนั้นจะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอเขาในชาติต่อๆไปอีกหลายชาติ และด้วยจิตที่ผูกโกรธนั้น ก็จะทำให้ในชาติอื่น เราจะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธ ผูกอาฆาตกับเรา และจะตามจองเวรกันไป ไม่รู้จักจบจากสิ้น ทางที่ดีโกรธเกลียดใคร ขอให้แผ่เมตตาให้เขาจะดีกว่า สอง ขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธอาฆาต อยากให้ผู้อื่นชิบหายล่มจม ถือเป็นจิตอกุศล เราจะได้บาปจากการมีความคิดดังกล่าว และการอธิษฐานเช่นนี้ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เราเป็นคนพ่ายแพ้และพินาศเสียเอง สาม ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ หลายคนเวลามีรักที่สมหวัง มีความสุขไปด้วยกันได้ดี มีความผูกพันกับคู่รัก ก็มักอยากจะให้เขาอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าภพชาติไหนๆ จึงอธิษฐานจิตขอให้ได้เกิดมาเป็นคู่กันอีกทุกชาติไป การอธิษฐานอย่างนี้มีโอกาสที่จะได้รับผลที่จะไม่ค่อยสวยงามอย่างที่จินตนาการเอาไว้ เช่น ในชาติต่อไปเรากับเขาอาจเกิดมานับถือคนละศาสนากัน และมีศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของคำอธิษฐานก็จะบีบคั้นให้คนทั้งคู่ต้องมารักกัน แต่งงานกัน สุดท้ายก็กลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างทางศาสนามักนำพามาซึ่งความไม่ลงรอยกัน หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ เรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดรักร่วมเพศที่ต้องคอยแต่หลบหลบซ่อนๆ และมีความทรมานอย่างยิ่ง สี่ ขอให้มีคนรัก มีคนเมตตามากๆ คำอธิษฐานนี้ฟังเผินๆเหมือนจะดี แต่ความจริงคำอธิษฐานแบบนี้สามารถส่งผลให้เรามีคนรัก คนเมตตา และพยายามทำดีกับเราหลายคน จนอาจทำให้เราไขว้เขว หรือทำให้คู่รักของเราไม่พอใจ ซึ่งจะทำให้ความรักที่ดีอยู่แล้วพังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกัน ในตอนที่ต่างก็มีคู่ครองอยู่แล้ว คำอธิษฐานที่เคยตั้งใจเอาไว้ ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รักที่ทำบาปและทำลายครอบครัวของทั้งสองฝ่าย และข้อห้า ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จ แม้ว่าความสำเร็จและความร่ำรวยจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวยโดยไม่กล่าวให้ครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิดไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่ได้บาป แล้วคำอธิษฐานนั้นก็ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างมากมายในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้บาปมากมายมหาศาล เหมือนอย่างเช่น มหาเศรษฐีบางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญแต่เลือกอาชีพผิด ก่อนจะอธิษฐานอะไร ลองใช้สติพิจารณาให้ดีก่อนเสมอ ลองคิดให้รอบคอบ รอบด้าน ว่าคำอธิษฐานของเราจะย้อนมาทำลายตัวเองได้หรือไม่ และไม่ว่าจะอธิษฐานอะไรไว้ อย่าลืมตั้งใจลงมือทำกันด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้เรามีเคล็ดลับวิธีการตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผลตามที่ใจปรารถนาให้เป็นจริงได้ โดยย่อมาฝากท่านผู้ชม มีดังนี้ครับ ข้อแรก คือการทำสมาธิก่อน ข้อสอง นึกถึงบุญและความดีที่ได้กระทำมา ข้อสาม เชื่อมบุญกุศลกับสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ ข้อสี่ เปล่งคำอธิษฐานด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ ข้อห้า ต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งใจอธิษฐานไปแล้ว และข้อหก เมื่ออธิษฐานให้ตัวเองได้แล้ว จงอธิษฐานให้คนอื่นด้วย การอธิษฐานในข้อนี้เห็นว่ามีความสำคัญมากที่สุดเลยครับ เพราะความสุขที่แท้จริงนั้น คือคนรอบข้างมีความสุขด้วย ตัวเราเองถึงจะมีความสุข การอธิษฐานเพื่อหวังผลประโยชน์สุขของผู้อื่นด้วย จะยังก่อให้เกิดความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริง ด้วยประการฉะนี้ครับ หากต้องการรับฟังวิธีการอธิษฐานจิตให้ได้ผล ตามที่ใจปรารถนาให้เป็นจริงได้ สามารถรับฟังเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านบนได้เลยครับ
ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่นำข้อมูลธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ให้ธรรมะเป็นทาน คือผู้ที่ได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ